สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สัปดาห์นี้นะคะ รายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์และคณะผู้ร่วมเดินทางของเรากำลังมุ่งหน้าสู่เมืองอาซาฮิกาวะ เมืองใหญ่อันดับ2ของเกาะฮอกไกโด มีขนาดใหญ่รองลงมาจากซัปโปโร ซึ่งเราจะไปชมหิมะกันที่เมืองนี้ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้น้ำพึ่งอยู่ที่เมืองอาซาฮิกาวะนะคะ ซึ่งเป็นเมืองที่มีความใหญ่เป็นอันดับที่ 2 รองจากเมืองซัปโปโรบนเกาะฮอกไกโดค่ะ และตอนนี้เราก็จะเข้าไปชม Snow Museum ไปชมเกล็ดหิมะกันค่ะ ไปเร็วไป จะเห็นว่าการตกแต่งที่นี่นะคะจะไม่ได้ออกเป็นสไตล์ของญี่ปุ่น เพราะว่าที่นี่เป็นเมืองท่านะคะ ดังนั้นก็จะมีการติดต่อการค้านะคะกับทางต่างประเทศนะ โดยเฉพาะในทางด้านโซนยุโรปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เลยทำให้การตกแต่งอาจจะเป็นออกจะเป็นฝรั่งนิดนึงค่ะ ที่เห็นตรงนี้นะคะก็คือน้ำพุนะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามันมีเหรียญอยู่มากมาย ก็จะเป็นแบบความเชื่อของคนบางคนคล้ายๆกับน้ำพุเทรวีที่อิตาลีที่คนเชื่อกันว่า ถ้าหากว่าเราโยนเหรียญแล้วเนี่ยนะคะ ก็จะได้กลับมาที่นี่อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เดี๋ยวลองโยนเหรียญดูนะคะ ถ้าเผื่อเป็นที่อิตาลีเนี่ยค่ะเทรวีเนี่ยเขาจะต้องหันหลังโยนใช่ไหมคะน้ำผึ้งกลัวมันไปไหนก็ไม่รู้เราโยนทางแบบอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะ จะพยายามโยนให้ลงตรงกลางนะคะ พอดีเลยค่ะ ตรงกลาง ว้าว เห็น snow แล้ว อุณหภูมิในนี้เย็นมากๆเลยนะเนี่ยจับกระจกดูสิคะ พอลงบันไดมาปุ๊บนะคะ เราก็จะเจอ Snow Crystal Museum นะคะ ข้างในนี้ก็จะจำลองสภาวะของช่วงที่แบบว่า ฤดูกาลของที่มีหิมะเยอะๆนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ มีทั้งพายุหิมะมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลองเข้าไปชมดูกันแล้วกันนะคะ ถ่ายรูปได้สวยด้วยล่ะเขาบอก นี่ตรงนี้ตรงนี้
พิพิธภัณฑ์เกล็ดหิมะแห่งนี้นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ขนาดเล็กอยู่ในความดูแลของหมู่บ้านศิลปาชีพฮอกไกโดค่ะ ที่นี่เขาจะนำก้อนน้ำแข็งไปเก็บไว้ใต้ดินลึกหลายสิบเมตร ในห้องควบคุมอุณหภูมิที่สามารถเก็บรักษาก้อนน้ำแข็งไว้ได้ในทุกฤดูกาลค่ะ ซึ่งจะมีก้อนน้ำแข็งรูปร่างแปลกตาให้ชมกันมากมายเลยล่ะค่ะ
อันนี้นะคะก็คือเป็นห้องนะคะที่เขาได้รวบรวมผลึกหิมะนะคะซึ่งเป็นผลึกหิมะจริงๆแล้วก็เขาได้ถ่ายออกมานะคะว่ามันมีมากมายเลยนะคะแล้วก็ ดูสิคะสวยงามมากๆแล้วก็กว่าที่จะเป็นผลึกหิมะในแต่ละแบบที่เราเห็นอย่างนี้เนี่ยนะคะจะต้องมีอุณหภูมิเนี่ย ต่ำถึงประมาณ-15 องศาได้ค่ะแล้วเราก็จะเนี่ยค่ะจะเห็น แล้วแต่นะคะว่าจะเป็นยังไง อันนี้คือเขาใช้ กล้องขยายออกมานะคะถึงได้เป็นรูปต่างๆอย่างนี้ค่ะ แต่เขาบอกว่าถ้าเผื่อที่ติดลบแบบจัดๆมากๆเลยนะคะบางครั้งเนี่ย เกล็ดหิมะมันจะกลายออกมาเป็นเหมือนกับน้ำแข็งหลอดเลยอะค่ะมันจะเป็นแบบท่อนๆแบบอย่างเงี้ยลักษณะแบบนี้ค่ะ อย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ย มันเหมือนกับเป็นเหมือนน้ำแข็งที่มันถูกตัดถูกตัดถูกตัดอันนั้นคือแบบว่าแบบหนาวแบบมากๆจัดๆมากๆเลยอะค่ะ ที่จริงแล้วนะคะน้ำผึ้งก็พอรู้นะคะว่าเกล็ดหิมะเนี่ยมันจะเป็นลักษณะออกมาเป็นแบบนี้ถ้าเผื่อเวลาเราย่อส่วนมานะคะแต่ละเกล็ดแต่ละเกล็ดเนี่ยแต่ไม่คิดว่ามันจะมีความ หลากหลายมีโหรูปลักษณ์ที่แบบเยอะแยะมากมายขนาดนี้คือไม่คิดว่าจะขนาดนี้เลยและอย่างเวลาที่เราเห็นเนี่ยในช่วงของคริสต์มาสหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราจะเห็นที่แบบที่เขาประดับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตามแขวนตามบ้านตามอะไรต่างๆนี่เขาจะแบบว่าเลียนแบบจากผลึกของหิมะมานะคะเนี่ยเราสังเกตดูสิคะมันจะเหมือนตอนช่วงที่เราไปแขวนระยะเล็กที่บ้าน ตอนช่วงเทศกาล คริสต์มาสอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบนี้ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้นะคะบางที่เนี่ยเขาจะนิยมเอา ผลึกของหิมะเนี่ยมาทำเป็นเครื่องประดับด้วยนะคะเพราะว่าด้วยความที่มันมีความสวยงามมากๆอย่างเงี้ยค่ะ
เที่ยวละไม
ชมความงดงามของเกล็ดหิมะกันแล้วนะคะ หากอยากรู้เรื่องราวของหิมะให้มากขึ้น ที่นี่ยังมีข้อมูลเรื่องเกล็ดหิมะ เกล็ดน้ำแข็งให้ได้ศึกษากัน ทั้งในลักษณะของการชมวิดีทัศน์ การศึกษาข้อมูลจากวิดีโอที่ทางพิพิธภัณฑ์จัดไว้ให้ รวมไปถึงหนังสือเด็กๆที่เกี่ยวกับหิมะมีอยู่อย่างมากมายเลยล่ะค่ะ
อันนี้ก็จะเป็น ห้องที่ให้เราได้แบบ ดูผลึกของ หิมะนะคะแบบเรียกว่าแบบ ศึกษาเป็นห้องศึกษาอะไรเงี้ย มาเอาข้อมูล เขาก็จะมีแบบว่าเป็นวิดีทัศน์ ให้เราได้ชมนะคะว่า พายุหิมะเป็นยังไงคือเป็นข้อมูลนะคะให้เราศึกษาอะไรอย่างเงี้ย คอนเสิร์ตฮอลล์ค่ะ ก็เป็นสถานที่ที่เขาไว้สำหรับมาชมการแสดงดนตรีนะคะแล้วก็ บางคนเนี่ย จะ นิยมมาจัดงานแต่งงานหรือจัดงานหรูหรากันที่นี่ค่ะเพราะว่าดูสิคะบรรยากาศ สวยงามข้างบนเนี่ยค่ะดูสิคะ นี่ทั้งดูข้างบนนะคะ ท้องฟ้านั่นน่ะ
ความโดดเด่นของโถงดนตรีแห่งนี้นะคะ คือภาพวาดสีน้ำมันรูปท้องฟ้าอันงดงาม ที่ถูกรังสรรค์แต่งแต้มไว้ทั่วเพดาน เสริมให้บรรยากาศนั้นดูอบอุ่นโรแมนติกจริงๆค่ะ
อาหารมื้อกลางวันของเราในวันนี้นะคะเป็นเทปันยากิค่ะ แล้วก็ เราทานอาหารเร็วขึ้นนิดนึงเพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะไปอยู่สวนสัตว์เวลานานขึ้นค่ะ ทานข้าวกันนะคะ เที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ พูดชัดด้วยนะเนี่ยชอบพูดเลียนแบบ ไหน ชื่ออะไร น้ำผึ้งคนสวย <laughs> โอเค น่ารักดีค่ะเลยซื้อไปนะคะ ตัวหนึ่ง เนี่ยมันเลียนแบบตลอดเลยล่ะค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวเรา พูดไม่ถูก ดู ไปที่อื่นแล้วขึ้นรถแล้ว ตอนนี้คณะทัวร์ของเรานะคะก็มาอยู่กันที่สวนสัตว์อาซาฮิยาม่าค่ะซึ่งเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับความนิยมมากๆนะคะของเมืองอาซาฮิกาวะค่ะ ไปชมสัตว์น่ารักน่ารักกันเลยนะคะต่อคิวกันหน่อยนี่ทีมของเราอยู่ตรงนี้
ที่สวนสัตว์อาซาฮิยาม่าแห่งนี้นะคะ มีความแตกต่างจากสวนสัตว์ทั่วไป เพราะมีสัตว์แปลกๆที่หาดูได้ยาก อย่างสัตว์ที่มีถิ่นอาศัยอยู่ในเมืองหนาว เช่นหมีขั้วโลก หรือสัตว์ประจำถิ่นของฮอกไกโด อย่างสุนัขจิ้งจอกเป็นต้นค่ะ
หมาจิ้งจอกค่ะเมื่อวันก่อนเนี้ยนะ นั่งรถทัวร์มาเนี่ยก็ เห็นลูกหมาจิ้งจอกอยู่ข้างทาง น่ารักเลยตัวเล็กแหละตัวเล็กน่ารัก นี่เนี่ย <laughs> คงสงสัยนะ ว่าอะไรเนี่ยใครอ่ะ เขาสงสัยนะเอ๊ะ
คุณผู้ชมคะ ที่สวนสัตว์อาซาฮิยาม่าแห่งนี้นะคะ ยังมีการจัดสถานที่ให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสสัตว์ต่างๆ อย่างใกล้ชิด ด้วยแนวคิดแบบ Interactive Animal Viewing ค่ะ สงสัยไหมคะว่าเป็นยังไง ตามน้ำพึ่งมาชมด้วยกันเลยค่ะ
จะมาชมหมีขั้วโลกค่ะ นี่นี่นี่เห็นป้ายติดเยอะ หมีขาวเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ที่กินแมวน้ำเป็นอาหารค่ะฉะนั้นเนี่ยมันจึงหากินทั้งบนบกแล้วก็ในน้ำนะคะเขาก็เลยสร้าง แคปซูลมานะคะ เวลาคนมาดูเนี่ยนะคะก็จะเหมือนกับอยู่ในแคปซูลแล้วเวลาหมีขาวมันหิวปุ๊บเนี่ยมันก็จะนึกว่าคนน่ะเป็นแมวน้ำบางทีนะคะมันก็จะมาตะปบเลยอะค่ะก็ เนี่ยค่ะก็จะเป็นแบบว่าการได้ศึกษาชีวิตของสัตว์อย่างใกล้ชิดนะคะ คิวเราแล้วค่ะ เดี๋ยว ต่อจากเขาเนี่ยค่ะเดี๋ยวพอเขาออกมาปุ๊บเราก็เข้าเลยนี่เขาออกมาแล้ว เข้าเลยนะคะ ก้ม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  เนี่ยค่ะ ขึ้นมาแล้วเราก็กลายเป็นแมวน้ำให้มันมองนี่ตัวนี้ทางด้านนี้ค่ะมาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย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 เมื่อกี้มันมาใกล้มากเลยนะเนี่ยอีกตัวหนึ่งอะ เราแบบมัวแต่มองไอ้ตัวนี้นี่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 เดี๋ยวมันต้องเดินมาอีกทีหนึ่ง นี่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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ย ไปดูแมวน้ำค่ะ แมวน้ำนะคะเป็นสัตว์ที่แบบว่าชอบมีพฤติกรรมเนี่ยค่ะ เดี๋ยวผุดขึ้นผุดลงอย่างเงี้ยนะคะเดี๋ยวขึ้นไปหายใจแล้วก็ดำน้ำเขาก็เลยทำเป็นแคปซูลแท่งอย่างเงี้ยค่ะเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยได้สัมผัสแล้วก็ได้ ชมพฤติกรรมของ แมวน้ำเนี่ยใกล้ๆ เดี๋ยวมันก็ลงมาอีกนี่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 เห็นไหม โอ้ ตัวมันใหญ่เนาะ เสือโคร่งลายพาดกลอน วูฟค่ะวูฟ หมาป่าค่ะ นี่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  นกกระเรียนค่ะ เป็น สัตว์ที่มั่นคงในความรักนะคะ รักเดียวใจเดียว ถ้าเผื่อเกิดว่าตัวหนึ่งตายอีกตัวหนึ่งเนี่ยก็จะครองตัวเองเนี่ยอยู่ ตัวเดียวไปตลอดเลยทั้งชีวิต นี่มีตัวน้อยด้วยนะคะ มีลูกมันด้วยน่ารักจังเลย ตอนนี้น้ำผึ้งก็มาอยู่ที่ซัปโปโรแล้วนะคะ แล้วก็มาถึงมื้อเย็นของเรามื้อนี้เรียกว่าเป็นมื้อพิเศษค่ะ ที่ว่าพิเศษเนี่ยก็เพราะว่าเรามาที่ร้านอาหารนันดะนะคะ เพราะว่าร้านอาหารนันดะเนี่ยนะคะ เป็นร้านที่อยู่ใน list รายการที่นักท่องเที่ยวจะต้องมาที่ร้านนี้ค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่า เป็นอาหารที่แบบอร่อย แล้วก็เป็นบุฟเฟ่ที่แบบเติมแบบไม่อั้น แต่ต้องใช้เวลา speed นิดนึงนะคะ 70 นาทีเท่านั้นเองค่ะ ไปก่อนละกลัวไม่ทัน
วันนี้เวลาของรายการของเราก็หมดลงแล้ว พบกับรายการเที่ยวละไมไทยแลนด์เวิลด์ได้ใหม่สัปดาห์หน้า ซึ่งเรายังคงอยู่กันที่เกาะฮอกไกโดค่ะ แต่น้ำพึ่งจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนกันต่อ ต้องติดตามชมให้ได้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ ซาโยนาระค่ะ